Là <laughs> phải คนใบคอนเสิร์ตบัญชีด้านล่างนะคะบัญชีด้านล่างบัญชีเดียวบัตรสามัห้าห้าพันสและสามร้อเก้าจา เโอ้จะถามเนึ่งท claro ่านวันนี้เป็นไงบ้างนี่แค่เพลงเดียวนะคนที่มานะบอกเลยว่าเกียมให้พอเก็บแรงมาให้พอเพราะว่ามันสะบัดมาอันนี้แค่น้ำจิ้มนะนี่แค่หนึ่งในยี่สิเพลงถ้าสมมติว่าโยนให้คนดูร้องเพลงต้งแตกใจคู้เหนื่อยถ้าเกิดว่าพี่ฟ้าถ้าเกิดคอนเสิร์ตมีเบรกนาน ไม่ใช่อะไรพี่ฟ้าดมยาอยู่มีแคเพลง,งนงอ่นนาแล้วไม่ใช่ยาดมเออแต่เป็น<า>ก่าวใบให้ว่ามีโชว์เฉพาะแบบโชว์เต้นอย่างเดียวที่หนูไม่เคยเต้นที่ไหนมาก่อนโ<ห>ใช่ <c oughs> ไม่เคยโชว์เต้นไหนมาก่อนแล้วก็ โชว์มันดีมากทุกคนะเคยเห็นโชว์ของมิสแกรนอยู่แล้วเห็นปะโชว์เปิดตัวมิสแกรนไทยแลนด์อะใช่ค่ะแล้วคิดดูว่าเราได้ครูที่ได้แบบทําโชว์เปิดเปิดเปิดตัวมิสแกรนไทยแลนด์มาทําโชว์ให้เราหายใจก่อนไหมขอถังออกซิเจนด้วยปูรปูเดียวแคทลีนเอาซิเจนมาให้แคทนีนดิคทลีนคทลีนบอกกูก็ไม่ไหวปวดตามอสอยู่ไหนอะอสก็มอสว้ายใครอยู่ไหนล่ะ ตอนนี้คนดู3 4 4ุดแรงไม่ไหวแล้ว3.5ห้าหน่อยเร็ว35้าได้ไอ้าตอนนี้เหมือนวิตเาเป็นที่หนึงแล้วนะเย้ตอนนี้ห่างอันนี้หลับหนึ่งที่นี่หนึ่งแล้วจริงหรือเปล่าอย่าหลอกให้ดีใจได้ไหมั้นพยนม่เสถียรเมนขึ้นทียว นี่เราขึ้นที่หนึ่งแล้วใช่ไหมใช่เราจะไปหาพี่วัดกันเอองั้นเราไปไปหาบอสหน่อยบอสทำอะไรทำตามสัญญาเออเราจะทำยาเราจะทำ